ทำวันนี้สิ้นเดือนนี้ต้องได้ห้าหมื่นหนูต้องได้แสนหนึ่งทันทีในโลกนี้มันไม่มีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Khajee Channel นะคะ วันนี้นะจะมาที่ช่วง Q and A นะคะ ตอบคำถามเกี่ยวกับดีเทลยาทั้งหมดนะคะโต๊ะมันจะรกๆนิดหนึ่งนะคะ จะพยายามรวบรวมคำถามนะ เบื้องต้นที่น้องๆอาจจะชอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็จะตอบให้ในคลิปนี้นะคะเนาะหลายๆคนสงสัยนะคะ มาเริ่มที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะคะว่าเป็นผู้แทนยารายได้ดีไหมนะคะ เป็นคำถามยอดฮิตมากๆที่ทุกคนอยากรู้นะคะ เป็นผู้แทนยาเนี่ยรายได้นะจะอยู่ที่ประมาณเอาขี้หมูขี้หมาเลยนะ ขายได้เบื้องต้นจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน จนถึง หกหมื่น นะคะ จนถึงแสนก็มีนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับบริบทหลายๆอย่างอย่างที่บอกนะคะอาจพี่พี่บอกให้เลยก็ได้ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าจบไม่ตรงสายนะคะเอ่อจบสายอื่นมาเรียนคณะอื่นๆมาถามว่าทำได้ไหมนะคะ สามารถทำได้แต่ว่าเงินเดือนสตาร์ทจะไม่สูงนะ น้องบางคนนะคะที่มาเรียนกับจีนะ บางคนเอ่อไม่เข้าใจบางคนบอกว่าพี่ขจีคะหนูจบโทจากอังกฤษนะคะ หนูจบนอกมา หนูจบเกียรตินิยมมา หนูแบบว่าโปรไฟล์ดีมากเลยนะคะ บอกใช่ค่ะน้องโปรไฟล์ดีค่ะ อันนี้พี่เข้าใจแต่ว่าประเด็นคือที่ค่าตัวเราไม่สูงเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาที่เขาปล่อยเราออกไปทำงานเนี่ยเราไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าเราอะทำไม่เป็นถูกไหมเราไม่รู้ว่าต้องไปคุยกับหมอยังไง จะต้องมีซุปคอยสอนเราพาเราไปออกตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานของเซลล์หรือผู้แทนยาเนี่ยคนที่จะค่าตัวแพงนะคะ คือคนที่เขาทำงานเป็นอยู่แล้ว เขารู้จักหมอในเขต เขาสามารถบอกได้ว่าเขามี connection อาจารย์คนนั้นคนนี้คือ สมมติว่าบอกชื่อคนนี้ไปอ่ะแล้วหมอรู้จัก เออ คนแบบนี้จะค่าตัวแพงนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรา เอ่อในอีกกรณีหนึ่งถ้าสมมติว่าน้องที่จบเภสัชอะไรเงี้ย ถามว่าสตาร์ทอะเงินเดือนแพงไหมเอ่อน้องๆแบบเภสัชจุฬานะคะ จบเภสัชจุฬา เภสัชมชแบบเภสัชหัวเฉียวเนี้ย คือน้องจีหลายๆคนนะที่เข้า original ไปสตาร์ทนะคะ เงินเดือนนะไม่ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นใน original บางแบรนด์นะจีบอกเลยนะ ในฐานะที่นักเรียนจีตอนนี้ประมาณร้อยร้อยกว่าคนแล้วนะคะ จีบอกเลยว่า average เนี่ยไม่ไม่เกิน สองหมื่น แน่นอนนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณยังไม่รู้วิธีการทำงาน คุณยังไม่เข้าใจ วิธีการทำงานของดีเทลยา ถ้าคุณเข้าใจแล้ว คุณมีประสบการณ์ คุณ เขาเรียกอะไรทำเก่งแล้วเนี่ย คุณจะเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เนาะมาข้อที่ที่ข้อที่สองนะคะคำถามคือไม่จบเภสัชทำได้ไหมคะพี่ขจีนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปแล้วในทุกๆคลิปนะคะว่าไม่จบเภสัชก็สามารถทำได้นะคะ อย่างจีอย่างที่จีบอกจีจบนิเทศนะคะ ก็สามารถทำได้ คนที่จบนอกสาย เอ่อจบเทคนิคการแพทย์ก็สามารถทำได้คือจะอย่างนี้จะ rank field ให้อย่างนี้นะคะว่าคนที่เป็นเป็น priority อันดับแรกของในวงการยาก็แน่นอนว่า หนึ่ง ต้องจบเภสัชนะคะ สอง เทคนิคการแพทย์นะคะ สาม จบพยาบาลหรือวิทยาศาสตร์สาขาอื่นๆ สามารถทำได้นะคะ และ สี่ ก็คือเนี่ยแหละทั่วไปเหมือนอย่างเราๆเนี่ยจบนิเทศ จบนิติศาสตร์นะคะ วิศวะก็มีน้องที่มาเรียนกับจีนะคะ จบคหกรรม สายที่แปลกที่สุดที่จีเจอคือคณะประมงนะคะ คือบริหาร มนุษยศาสตร์ มนุษย์โรงแรม มนุษย์อิง การโรงแรมอะไร คือทุกคนสามารถทำได้หมดนะคะ อาชีพนี้ค่อนข้างเปิดกว้างนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมีใจในรักในงาน คุณต้องตั้งใจในการมาเรียน Product นะคะ อะไรก็ตามที่เขาสอนเนี่ยคุณพยายามที่จะ คุณต้องพร้อม willing ที่จะเรียนรู้นะคะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าพี่คะหนูอยากได้เงินเยอะค่ะ แต่กดดันไหมคะ กดดันหนูไม่ทำนะคะ บาบาสามสี่ อย่างนี้ไม่เอานะคะ พี่ขจีไม่ปลื้มนะคะ พี่จีคนที่มาเรียนคลาสจีนะคะ หรือคนที่ติดตาม channel จีจะรู้อยู่แล้วว่า inner ของคาจีเป็นยังไง แล้วก็ส่วนใหญ่นักเรียนที่มาเรียนจีทุกคนจะเข้าใจตรงกันหมดคือว่าหนึ่งคุณจะต้องมีใจที่จะสู้งานหนักนะคะ ไม่หมิ่นเงินน้อย งานเซลล์นะคะ เราอย่าไปมุ่งหวังว่าเราจะได้เงินเดือน fix ที่เยอะนะคะ เพราะว่าเงินที่เยอะๆเนี่ยมันมาจาก performance ที่เราทำได้ คือยอดขายที่เราทำได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มั่นใจว่าเราเป็นคนขายเก่งไหม และไม่มั่นใจว่าเราเป็นคนที่มีความพยายามไหม ก็บอกเลยว่าอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพนี้นะคะ เนาะ ข้อต่อมาคือมั่นคงไหมคะ มีโอกาสเติบโตหรือเปล่าอ่าน้องๆชอบถามมากเลยว่าแบบพี่คะถ้าเป็นเซลล์อ่ะ ตอนนี้หนูอายุยี่สิบห้า แต่คำถามคือถ้าอายุสามสิบห้า มันจะโตได้ไหมคะในแบบ pathway นี้นะคะ พี่ขจีก็จะตอบว่ามันโตได้นะคะ อย่างอย่างของจีเองนะ ตอนที่จีเข้ามาวงการครั้งแรกจีมีโอกาสได้ทำ original นะคะ แห่งหนึ่งบริษัทเป็นตัว A นะคะอ่านะ ก็ทำอยู่บริษัท Abbott อ่าทีนี้เนี่ยจีทำ Abbott ได้คือจีจบนอกสายแน่นอนจีไม่ได้จบเภสัชนะคะ แต่จีทำงานเป็นผู้แทนยานะ ตอนแรกทำ โอ ที ซี นะคะทำอยู่ สอง ปีนะ จีได้ขึ้นเป็น sales manager นะคะ จีได้ขึ้นเป็น sales manager ได้โปรโมทเลยนะ คือจีอยู่บริษัทแรกก่อน แล้วปีที่ สอง จีก็ย้ายไปอีกบริษัทหนึ่งนะคะ แล้วพอปีที่ สาม ก็ได้โปรโมทขึ้น manager เลย ก็คือเขามีโอกาสที่เปิดรับสมัครแล้ว เราก็เป็นเด็กที่หนึ่งเรา outstanding ในด้านการขาย เราเรามีความมั่นใจว่าเรา outstanding สอง คือเวลาที่เราจะโตได้นะ ก็คือ หนึ่ง ยอดขายต้องโดดเด่นอยู่แล้วนะคะ สอง คือเวลาที่บริษัทเขาเปิดรับสมัครแบบว่า volunteer ให้เราทำงานฟรีอาสาสมัครเนี้ย จีบอกเลยนะ มันน้องๆต้องเสนอหน้าบ่อยๆ เสนอหน้าที่จะทำงานฟรีแบบพี่คะหนูอยากทำค่ะหนู willing ค่ะหนูมีใจที่อยากจะทำงานนะคะ อย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาเห็นหน้าเราบ่อยๆ แล้วเขารู้ว่าเราเป็นคนที่มี intention มีความตั้งใจที่สูงเงี้ยค่ะ พอเวลามีบริษัทเปิดรับสมัครเออเขาเรียกอะไรนะพอโอกาสดีๆผู้ใหญ่เขาจะดึงเรานะคะแต่ผู้ใหญ่ดึงเราเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ performance เราว่าหนึ่งเราเป็นแก้วที่พร้อมจะรับหรือเปล่า โดยไทยแล้วเนี่ยเขาเอาเราไปเขาสอนได้ไหมเด็กคนนี้มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ไหมหรือดื้อหัวแข็งไหมถ้าดื้อหัวแข็งแล้วมึงเก่งจริงไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะถ้าสมมติว่า เราเป็นคุณสมบัติอย่างที่พี่ขจีบอกมาทั้งหมดนะคุณขึ้นได้แน่นอนในสายนี้นะคะเนาะเริ่มก็คือจากเราแรกเป็น sales rep ก่อนนะคะคุณอาจจะได้ขึ้นมาเป็น Product Specialist หรืออะไรก่อนต่อมานะคะถ้าจบเภสัชก็โตไปเป็น พี เอ็ม ได้เป็น Product Manager นะคะถ้ามาสายเซลล์นะก็สามารถขึ้นเป็น Sales Manager ได้พอเหนือจาก Sales Manager คืออะไรคือ บี ยู เอ่อ Brand Manager ก่อนนะคะแล้วก็ บี ยู Business Unit Director แล้วก็ขึ้นเป็น จี เอ็ม คือมันขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะอย่างที่จีบอกนะโดยชาติกำเนิดจีไม่ใช่เภสัชนะคะแต่จีบอกเลยว่าด้วยความพยายามและความสามารถทางด้านการขายอะทำให้สามารถขึ้นมายืนในจุดที่แบบขึ้นเป็นสายบริหารได้นะคะเนาะตอบคำถามนี้เรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาคือ พี่คะการทำงานทำยังไงคะทำไม่เป็นค่ะอ่า พี่เข้าใจค่ะถ้าน้องทำเป็นน้องก็คงจะไม่ไม่มาเรียนกับพี่ใช่ไหมคะเนาะตรงนี้นะคะไม่ต้องห่วงเลยถ้าสมมติว่าคุณจะเข้าสู่วงการยานะคะจีบอกแล้วว่าจีมีคลาสสอนนะคะสามารถสอนได้นอกจากที่จีจะ ดูเรซูเม่ให้แล้วเนี่ยจีจะ pre-screen น้องก่อนในตอนแรกนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของเรซูเม่ให้แล้วก็บอกเลยว่าจีต้อง pre-screen ก่อนถ้าคุณสมบัติน้องไม่ผ่านเนี่ยอันนี้พี่ไม่อาจที่จะรับเข้าเป็นลูกศิษย์ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่จีบอกว่าคนที่มาเรียนได้ก็ต้องมีคุณสมบัติที่จะทำได้นะคะถ้าทำไม่ได้จริงอย่างที่บอกเราไม่อยากหลอกเอาเงินมานะเออเพราะว่าถ้ามันไม่ได้มันจะเสียกันในภายหลังนะ ทีนี้นะคะก็ เอ่อทำงานยังไงนะคะในคลาสเนี่ยนอกจากจะสอนการสัมภาษณ์แล้วนะคะยังสอนวิธีการทำงานด้วยเบื้องต้นนะว่าต้องทำยังไงแต่ถ้าสมมติว่าน้องคือการสอนนะมันไม่เท่ากับการลง field ไปทำเองนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเมื่อน้องเข้าบริษัทไปแล้วเนี่ยแต่บริษัทเขาจะมีการ train ให้นะคะจะมี sup พาไปออกตลาดหัวหน้าพาไปทำงานนะคะแล้วก็พอหลังจากไปทำงานเสร็จแล้วเนี่ยถ้าหัวหน้าบริษัทนั้นแบบไม่ว่างเขาไม่มีเวลาจริงๆนะเขาก็จะต้องมีเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรอะ คู่เขตนะคะหรือว่าผู้แทนที่อยู่ในเขตนั้นๆนะคะจะต้องเป็นคน guideline ให้น้องนะคะเนาะแต่ว่าอย่างที่จีบอกจะมีน้องๆหลายๆคนที่แบบว่าเอาจริงๆว่าน่าสงสารนะคือพอได้เข้าไปทำงานในในวงการยาแล้วแต่ว่าไม่มีใครสอนงานน้องเลยอะไรเงี้ยเออแล้วน้องก็จะมาขอเรียนกับจีเยอะมากนะคะซึ่งจีบอกเลยว่าอันไหนที่ให้คำปรึกษาฟรีได้จีก็จะให้นะแต่จีบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้มันต้องมานั่งคุยกันยาวมันเป็นคลาสที่แบบต้องคุยกันเป็นวันๆนะการเรื่อง practice practicing คนการสอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจีเปิดคอร์สไว้นะคะสำหรับคนที่แบบว่ามีปัญหาเข้าวงการมาแล้วแต่ว่า เขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าต้องไปทำงานยังไงออกไปหาลูกค้ายังไงนะคะจีก็จะทำอีกคลาสหนึ่งนะคะเอาไว้นะเนาะเดี๋ยวทุกคนถามว่าอุ้ยเอาแต่ขายคลาสนะคะบอกเลยนะคะไม่เรียนก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะคลิปฟรีสอนฟรีมีเพียบนะคะร้อยกว่าคลิปนะคะเชิญเรียนฟรีได้นะคะอันนี้เราไม่ว่ากันนะคะสิ่งนี้เราไม่บังคับกันนะคะเนาะอ่ะคำถามต่อมานะคะเดี๋ยวเราคลิปมันจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวจีจบข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ อี พี หน้านะคะก็คือน้องถามมาว่าพี่ขจีคะยากับเครื่องมือแพทย์อันไหนดีกว่ากันคะอ่าอันนี้คือสิ่งที่คนถามเยอะมากคือคนจะรู้สึกว่า พี่คะคำว่าดีเทลยาก็ต้องแปลว่าหนูก็ต้องมาขายยาสิคะถูกไหมอ่ะจริงๆมันก็ถูกนะคะแต่ว่า อย่างที่จีบอกว่า ตอนนี้นะยานะคะมันจะมีในเรื่องของบัญชีนวัตกรรมนโยบายของโรงพยาบาลหรือ e-bidding นะคะการประมูลหรือว่า นโยบายรัฐบาลต่างๆบัญชีกบัญชีขอสิทธิบัตรเอ่อเข้า อี ดี ต้องมีเข้าตัวออกตัวอะไรสารพัดนะคะพวกนี้นะเพราะฉะนั้นจีจะบอกว่าตอนนี้ขายยานะค่อนข้างเงื่อนไขเยอะเขาเรียกว่าอะไรรายละเอียดมันมันเยอะอะค่ะมันเขาเรียกว่ายังไงนะมันมีข้อจำกัดเยอะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้จีค่อนข้างเชียร์ให้น้องๆไปทางเครื่องมือแพทย์นะเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคือน้องไม่มีประสบการณ์ทีนี้ตอนนี้มันจะมีบริษัทเครื่องมือแพทย์ที่เกิดใหม่อะค่ะเยอะมากและจีบอกเลยนะว่าจีมีน้องหลายๆคนที่ทำเครื่องมือแพทย์อะเงินเดือนน้อยมากนะคะเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าได้ค่าคอมมา หกหมื่น นะคะคือแบบโคตรเก่งมากถามว่าสินค้าเขาขายเอ่อเป็นเครื่องวัดความดันนะคะแต่ไม่ใช่ยี่ห้อหนึ่งละกันแต่ไม่ใช่ยี่ห้อที่ดังมากแต่ว่าเขาเขาขายดีอะโอเคมากๆเลยนะคะเขาได้อยู่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ต่อเดือนนะเออซึ่งจีบอกเลยว่าบริษัทที่จ่ายดีอะมีบริษัทที่จ่ายปานกลางมีบริษัทที่จ่ายน้อยมีแต่สิ่งที่จีจะย้ำกับนักเรียนและลูกศิษย์ของจีเสมอคือว่า เวลาที่เราไปทำงานเราไม่มีประสบการณ์นะคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน ถ้ามีโอกาสไหนอะที่เราทำได้จีอยากให้ทำไปก่อนนะคะจีไม่อยากให้เหมือนกับว่าด้วยความเราอะเองก็ยังไม่เก่งสุดเลยแล้วเรายังไม่มีประสบการณ์แต่เราก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะบริษัทที่เขาจ่ายให้เราแพงๆอะเขาก็คาดหวังความ ความดีที่สุดจากเราเหมือนกันเขาจ่ายเราแพงเขาก็คาดหวังมากนะถูกไหมอ่ะเขาให้เขาเขาเรียกอะไรอ่ะเขาจ่ายมากเขาก็คาดหวังเรามากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังไม่เก่งอ่ะจีบอกเลยว่าจริงๆอ่ะงานผู้แทนยานะคะจะขายได้ขายไม่ได้จะรวยไม่รวยมันอยู่ที่เราจริงๆอยู่บริษัทไหนอ่ะก็ได้เงินเยอะทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะจีถึงน้องๆจีส่วนใหญ่จะเข้าใจแหละน้องบางคนนะเข้ามาถึงแบบพี่คะหนูมุ่งหวังเลยค่ะหนูอยากทำเครื่องมือแพทย์ค่ะเฮ้ยอันนี้แบบจีบอกเลยนะว่าตอนนี้เครื่องมือแพทย์อ่ะไม่แย่นะคะแล้วก็ เขาเรียกข้อจำกัดน้อยกว่ายา ตอนนี้ยานะ ในฐานะที่จีอยู่ยา original นะคะ แล้วจีโดน local made เสียบแล้วด้วยตอนนี้นะคะ จีบอกเลยว่าปวดหัวมากและทำงานยากมาก แล้วจีค่อนข้างที่จะลำบากใจมากด้วยนะ แต่ทีเนี้ยเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ของจีอะจีบอกเลยว่า ถ้าอย่างน้องบางคนจบเภสัชมา แล้วเขาได้ original เฮ้ยพี่ก็ดีใจด้วย you you peak แล้ว เพราะว่า you จะได้ fixed cost ที่เยอะมากนะคะ แต่ you ก็ต้องแลกมาด้วยอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวเรามาคุยกันใน อี พี หน้านะ หรือถ้าน้องบางคนจบมาได้ local made เฮ้ย local made ก็ไม่เป็นไร จะบอกว่าตอนนี้เป็นยุคทองของ local made ด้วยนะคะ local made อะเข้าง่าย ขายขายได้ถ้าเป็นยาที่เข้าอยู่แล้วนะ แล้วในบางโรงพยาบาลนะเขาเป็นเจ้าตลาดอยู่นะโหคุณนอนกินเลยอะแต่อย่างที่บอกว่าถ้าคุณนอนกินอะแน่นอนเซลล์มันไม่ออก เซลล์ไม่ออกคุณก็เข้าไปแทนเขาไม่ได้ถูกไหมคะ แต่บอสเขตที่คุณจะเข้าไปแทนเขาได้อาจจะมีปัญหาและเซลล์ลาออก แต่จีบอกเลยว่าปัญหามันจะไม่อยู่กับคุณตลอดไป ถ้าคุณอดทนได้ คุณ positive มองโลกในแง่ดี คุณสู้ฝ่าฟันกับปัญหาเนี่ย มันจะต้องมีวันที่กราฟขึ้นนะคะ แล้วพอกราฟขึ้นมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เงินนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ คุณจะต้องมีความอดทนนะเออต้อง stay positive กับมัน เราอย่าไปคาดหวังว่าทำวันนี้สิ้นเดือนนี้ต้องได้ห้าหมื่นหนูต้องได้แสนหนึ่งทันทีในโลกนี้มันไม่มีนะคะ ทุกอย่างต้องค่อยๆเติบโตนะ แล้ว stay positive ไปนะคะคำตอบของข้อนี้ก็คือว่ายาหรือเครื่องมือแพทย์ดีกว่ากันนะคะ จีบอกว่าก็ดีพอๆกัน แต่เอาจริงๆตอนนี้จีก็เบนไปทางเครื่องมือแพทย์มากกว่า เพราะว่าข้อจำกัดมันน้อยกว่านะ อัน prioritize ที่จีจะให้นะ อันดับหนึ่งก็คือเครื่องมือแพทย์จีให้ก่อนอันดับหนึ่งรองลงมาคือ local made และรองมาคือ original นะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าตอนนี้ original อยู่ยากนะคะนะคะสำหรับเดี๋ยวคลิปนี้นะ เห็นไหมเกิน สิบ นาทีเลยนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะ เกี่ยวกับวงการยานะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มานะใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคน เพราะว่าจะได้มีกำลังใจในการมาโก่งคอพูดนะคะ ให้ความรู้ฟรีเยอะมากเลยนะคะใน channel ของเรานะร้อยกว่าคลิปแล้วนะคะ แล้วตอนนี้คน subscribe เนี่ยประมาณเกือบจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแล้วนะคะ จีดีใจมากๆนะคะ แล้วก็น้องๆที่เจอกันข้างนอกนะคะ สามารถทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถามนะ ถ้าไม่ได้ลึกจนมากจนเกินไปหรือว่าอะไรมากจนเกินไปก็จะตอบให้นะคะ แต่ถ้าอย่างบางคนเงี้ยถ้าสะดวกใจมาเรียนเลยดีกว่านะคะ เพราะมาเรียนเนี่ยจีสามารถให้ความรู้ได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องกักเรียนแล้วได้พลังด้วยนะคะ บอกเลยนะว่ามาเรียนคลาสพี่จีแพงไหมแพง แต่ว่าเขาเรียกอะไรอะคุณจะได้พลังได้งานด้วยได้ attitude ที่ดีโอ้โหมันได้อะไรมากกว่าการแบบเสียเงินนะมันเล็กน้อยมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะ อย่าลืมช่วยแชร์ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ